สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับพ่อตีบครับวันนี้
ของแท้ ของแท้
นี่พ้อของใหญ่ครับวันนี้ โอ้ย ปลาโดใหญ่ครับพี่น้อง
7-8 โล 7-8 โล ประมาณนั้น
ประมาณ 8 โลครับ นี่ เดี๋ยวคั่วเบิ่ง เอาไปจุ่มกิน เบิ่งวิธีการคั่วพ่อตีบก่อน เอาลองเบิ่ง อุ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เฮ็ดยากอยู่เด้ ปลาใหญ่แนวนี้ แต่คนบ่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดยากอยู่
เอามีด เอามีดก่อน ลักก่อน มันสิคั่วยาก
นี่ปาดหลังมันก่อนครับพี่น้อง ปาด ปาด ปาดไปตามหลัง ตามกระดูกมัน
เฮ็ดจั่งใดกินนี่ จุ่มอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
จุ่มลวกจิ้มได้เบิดแนวเฮ็ด
ลวกจิ้ม ลวกจิ้มอย่างเดียว
ตัดเป็นตอนใหญ่ๆ ผัดขิงก็แซ่บคือกัน ดู นี่ครับ
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่
ตัวนี้เราบ่เอาหนังออกเด้อพี่น้อง แต่กี้มักเอาหนังออกครับ แต่ทุกมื้อนี้หนังมันแซ่บแหม เวลาเอาจุ่มหนังมันปุดๆ ใส่กันแซ่บดี แต่กี้ว่าย้านมันคาว เอาหนังมันออกเบิด สุกแล้วบ่มีคาว แซ่บคือเก่า หัวมันนี่ต้มแฮ่งแซ่บ
หัวต้มอย่างเดียว หัวกับไส้
ไส้มันเนี่ยมันแซ่บเนาะ มันเนาะ เป็นตามันเท่านี้ตัวหางเบิ่งท้องมันจ้าย ท้องเปรตออกมา แต่มันกินหยังล่ะ โดยมันกินอันงูเขาเป็นโตเนาะ
โอ้ย มันกินได้เบิดน่ะ มันใหญ่จัง ปลาโดเฒ่า
ตัดเอาเบิดก้างมันเลย มันจั่งมาแล่ออกบ่ นี่แล่เอาแต่เนื้อมันเลยบ่
เอาก้างก็ได้ เออ เฮ็ดให้มันง่ายๆ อยู่
โอ้ย พุงมัน
นี่หยัง
อิหยังล่ะ
โอ้ ปลา
โอ้ย ใหญ่แฮง ปลาหยัง
ปลาล้วนๆ จักปลาหยังแล้วอยู่
หลายบ่
เออ พี่
เต็มอยู่
พี่ นี่ นี่
สนุกกิน
มันตัวใหญ่เนาะ มันกินหยังก็กินได้ คือว่า
จังว่ามันผี โอ้ เบิ่งพุงกระเพาะมันพุ้นน่ะ ใหญ่แฮง กระเพาะมัน สมโตมัน
นั่น ของแท้
นี่เป็นแผ่นเลยครับ
ปลา
หลายปลาเนาะ
หลายตัว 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 เดี๋ยวสิปาด
โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปาด
บ่ได้ปาดเลย
เออ
คือสิเป็นเหม็นวะ
นั่นแหละมันสิเหม็นเนี่ย
เหม็นอันนี้
เหม็นพุงมันนั่นแหละ เอาไว้หั่นน่ะซะก่อน
เหม็นพุงมัน
อีผ่าทางหลังมันคือเก่านี่พอ บ่ต้องเอาลงลึกคักก็ได้ ลงลึกคักหลายมันสิเปื้อน โอ้ เนื้อมันเป็นก้อนเลยเนาะ
เนื้อมัน
ปลาตัวใหญ่แล้ว ปลาตัว 7-8 โล
ปลามันตัวใหญ่
ปาดถิ่มแล้วเนาะ โพนมันเอาอยู่บ่
ถิ่มแล้วเนาะ
คือสิผ่าเอา แต่ว่าแซ่บซะเด้อ คันผ่าออกล้างดีๆ
ผ่าออกอยู่ มันตัวใหญ่เนาะ
ใช้เวลาแหน่อยู่เด้ครับ ปลาตัวใหญ่ ร้อย
อุ้ย ว่ามันขาหมูน้อย <laughs> มันขั่วหมูน้อยเอาโลด โอ้ย โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ โครงมันก็ตัดเรียบร้อย
เออ เทิงหัว เทิงหาง เทิงสารพัดละอยู่นี่
โอ้ย แต่หัวมันนี่ก็พอแฮงอะเนาะ ต้มได้หม้อบักใหญ่
แต่หัวก็โลกว่าเลย
เนื้อมันเดี๋ยวเฮ็ดเป็นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อน แล้วก็เอาอันลวกตำแจ่วส้ม แจ่วอันบักพริกสดขึ้น สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเบิ่งตอนจุ่ม <laughs> ฝากติดตามพ่อตีไปด้วยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เฮาเบิ่งตอนคั่วมันก่อน อู้ ตอนซ้อนมัน ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง
เนื้อมัน เนื้อมัน
ลวกจิ้มนี่ อุ้ย แจ่วก็กินจนเบิดล่ะ ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ย
เหลือบักหลาย
นี่ครับพี่น้อง เจียวกระเทียมใส่น้ำ
เออ เนื้องามแม่
ซอย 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 ตัวใหญ่ เนื้อแข็งแข็ง ซอยแล้วก็ลวก สิลวกเบิดแอดแสบพี่น้องเบิ่ง
นี่น้ำต้ม น้ำต้ม
นี่ต้มพร้อม <laughs> ถ่ายให้เบิ่งตอนกินแล้ว ลืมถ่ายให้เบิ่ง
น้ำต้ม
แซ่บๆ ครับนี่